User left your channel.
พี่โนนท์ผมขอโทษ พี่โนนท์ผมขอโทษไม่ได้ให้ปืนเดี๋ยวยิงพี่โนนท์ได้ชิบหายแล้ว
User joined User disconnected from your channel.
เอ้ยระวังโดนลวดนะพันนเรศวรขวาไปแล้ว
ลวด
โดนลวด
มันยิงซ้ำกู
อุ้ยแม่งเล่นหน้ามืดเลย
เอ้ยระวังโดนลวดนะพันนเรศวรขวาไปแล้ว
ทีแม่งเล่นหน้ามืดเลยอ่ะ
เฮ้ยยิงกันก่อนไหมก่อนที่ยิงกันตายเองอะ
ทำไมมันแหลกจังวะตรงนั้นอ่ะ
มันตายให้เสือฉันวะเนี่ย
แม่งอ่านเป็นร้อยเลย
เตะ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 
โอ้ยกูจะตายไอ้เหี้ยหมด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 
มีตัวนึงขวา มีอีกบอกมี
โอ้โหเพื่อนไม่เข้าพร้อมกัน
โอ้เพื่อนไอ้แชมป์เอาแชมป์ดิเออ ไอ้หีเก็บตัวเสื้อไปดิหี
User left your channel.
ตายหมดยังนะ ตายหมดยัง
เร็ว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 มีไก่เกิด
เราตายไปแล้ว
ไก่เกิดฮัลโหลเจอหน่อย
เกือบตายเมื่อกี้ชาร์จแม่งหน้ามืดเลย
แม่ง พวกนี้มันมาโคปะทำไมรู้สึกไม่ยิง
บอกแชมป์มาโคไอ้แชมป์มาโค แต่ดิกีอ่ะ
มันอาโคมันใช้ยังไงอะแต่ไม่ยิงตรงมันใช้ยังไง
ยิงตรงไม่พอแม่งยิงรัวด้วย
ผมรู้จักแต่ซีอี แค่นี้แหละ ที่ผ่านแล้วติ๊กฟ้ากูหาย
ซิกฟ้าอยู่ที่ผมกระบอกนะ
เออไม่ได้มันมีของก็มันมีกระบอกนะ จำเถอะ เดี๋ยวว่าไก่เก็บแล้ว ไม่เกลียดไม่เกลียด
ซื้อไหนอะมาที่ผม
อยู่เนี่ย
ผมอยู่ในอูเนี่ย
เอาไปเถอะพี่ให้เอาไปเลย
ครับ
เยดี
เสร็จแล้วจับแล้วอาร์มไม่จะมาจับ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเข้าไปตายเซตอยู่กับผมนะ
ตายหนึ่ง
พี่หีอย่าบังกระสุนผม
ผมใช้ชีวิตอยู่ที่ฮ่องกงมากว่า 20 ปี
ไอ้เหี้ยเข้ายากเข้าเย็นขาย
User joined your channel. User left your channel.
ตายตายเฮ้ยเหี้ยแม่งจากไหนตัวเนี่ยสัตว์
ต้องมีจอเหรอ
หมดหมดหมดฮัลโหล
เองก็สวนมาก
เพื่อนนะตามของเพื่อนตาม
แล้วพี่
ไอ้ยิงพี่อ่ะในตรงนี้เนี่ย
หัวหายไปไหนวะ อ้าว
ติงนี้
หัวหาย
เออพี่เดี๋ยวไปเก็บเองนะ
เฮ้ยพี่หัว M9 หายว่ะ
เออช่างมัน
ฮัลโหลใกล้เพื่อนใกล้เพื่อนเพื่อนไปไหนหมดเพื่อน เพื่อนกูจะตายเพื่อน
เฮ้ยใครมีเซ็ตแบบเก็บเซ็ตได้ไหมใครมีเยอะๆอ่ะจะใส่ไว้ทำไมเนี่ย มีเยอะแยะ
มาแล้วมาแล้ว
User left your channel.
วัดพันนเรศวรยิงแน่เลย
พี่หี
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
ยิงหน่อยอะตายแล้วเนี่ย เอ้ยช่วยหน่อยดิเพื่อนอ่ะนอกบ้าน
เดี๋ยวพี่หีเซ็ตอะไร
เข้าบ้านหมดเลย
อ่ะ
เจ็ดแตกสองเซตเลยจ้ะ
พี่เยลหรือเปล่าจ๊ะ พี่เยลเซตอะไรอ่ะอินเทลหรือ M9 อ่ะ
แล้วคือทำไมไม่ออกมาไปอยู่ในบ้านทำอะไรกันหมด งง
ไม่ผม
เข้าไปในบ้านเป็นร้อยเลย
ฮัลโหลมีเซตของใครบ้างเนี่ยฟังผมก่อน
อินเทลมาเอาไปเลยครับของผมเอาไปเลย
มันมีโอ้โหกี่เซตวะเนี่ยชิบหายแล้วเวียนฟ้าของใคร
ผมบอกเอาไปเลยนี่เอาสิ
User joined your
ใช่ผมดิดเลยนะ
User joined
ห้องบนคนไหนตายตรงห้องสปริงครับ
เออใครตามบนสปรินฮัลโหลมาของคือกับผม
ใครตายครับมาของครับ
ฮัลโหล
เพื่อน
เพื่อน
โอ้โหเพื่อน ได้ไปนู่นหมดแล้วนี่หว่าเว้ยเสียเซตละ
เอาบ้านเสาหน่อยเพื่อน บ้านตู้เย็นนะบ้านตู้เย็น
ไม่กล้าไปเซตเต็มเลยอ่ะผม
เต้นนี้สิครับเต็มมือเก็บไว้ทำไมหาย
ไม่ของเพื่อนไง
ของเพื่อนโอเค ขอเพื่อนมาอยู่ใครอยู่ใครกันเหรอ
กันอยู่ประจันครับ
User left your channel.
เรายังไม่ใช่เพื่อนเจอเลยเฮ้ย
User left your channel. User joined your channel.
ฮัลโหล ของใครบ้างเนี่ยฮัลโหล
เดี๋ยวห้องล่างไม่หมดต้องแยกกันไหนวะเดี๋ยว
ช่วยด้วยแม็กมด
เฮ้ย วายแชมป์ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์
ได้แชมป์ได้แชมป์เร็ว
หัวฟ้าก็อยู่กับผมอยู่กับผม ของพี่ปะล่ะถ้าของพี่เอาไปเลย
เพื่อนใครมีเซตให้ใส่บ้างอยู่ไหน
ผมจานตะโกลบบ้านสปินจ้า ชุด M9 ของไทยบอกมา
ของไอ้เนี่ยอะไรว่าใครเซตเป็นเก้าวะ
ผมจำไม่ได้
User left your channel.
ของพี่หีแล้วใช่ไหม หรือว่าพี่ของพี่นนท์น่ะผมจำไม่ผิดอ่ะ
เยวของเยวอ่ะ เยวพูดไปดิ
วิว
เยวไม่
วิว อ้าววิวไม่พูดแล้วกูจะรู้ไม่ได้
เยวไม่ช็อต อะไรนั่น
ไอ้พี่ดิมเอา M9
วิว
กับ
ไอ้เออ
นี่อยู่นี่
เออจาน
อยู่ที่อาจารย์เดียว เซฟโซนสองพี่
เออจานนี้เลยจาน
เอาไปให้ใครเนี่ย
จานนี้เลยไป safe zone สองจาน
ขอหาที่ดิก่อน ดิตรงไหนวะดิมีว่าวิวที่ไหน ครบแป๊บครบแป๊บเดี๋ยวมา ครบแป๊บครบแป๊บนั่นเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ให้พี่ดิมโดนลูกหลังโค้ช
ตาย
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
ไปเลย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 วิวออกเลยวิวออกไปเดี๋ยวเข้า safe zone เดี๋ยวไป ตอนที่อื่นด้วย ฮัลโหลใครจะเอาไอ้นี่ที่หัวให้ดิไป safe zone สองนี่ของใครเอ่ยเยอะ
โอ้โห ข้ามาเก็ตอะเหรอ โอ้ยิงเลยดิ
User was moved to your channel.
เราไม่ได้ยิน
โอ้โหมันไหนพี่ในโพสต์นอนที่แตก วันนี้โพสเต็มเลยโอ้ไอ้ที่38
เยพี่เยล
User was moved out of your channel.
ไอเว็บฟ้าป่ะใช่ พี่เยล
มันโหด
พี่เยล
เดี๋ยว
พี่เยล
User left your channel.
พิมพ์ผมไม่รู้เรื่องพิมพ์ M9
User joined your channel.
M9 M9 VS M9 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 ผมเก็บมาได้แค่เส้นเดียวแต่มีคนบอกเป็นของไอ วิวผมก็เลยให้วิวไปแต่ VS อะเก็บมาได้
หมดเลยเพื่อนโหล
ผมแตกไปแล้ว
ขวามาดิแม่งยิง
เยี่ยมพี่เอาดูไหมเนี่ย ฟังอยู่ป่ะ M9 อ่ะ
เฮ้ย
ไม่พี่ ฟังอยู่ใช่ป่ะ M9 ผมเก็บมาไม่ครบM9 ผมเก็บมาไม่ครบไง
มานี้
ขอโทษเลยพี่ขอโทษนะ
โอ้ยเพื่อนมาเก็ตเต็มเลยเซตอ่ะโห
ผมกำลังลงอยู่
ร้อนหัวเริ่มร้อน
Your channel.
แต่เรานี่เยอะได้แค่10 นาทีใช่ไหมเนี่ย
ยังไง ยังเลย คืนแมงที่หมาฝรั่ง
คือไม่ลงกันเหรอหรือยังไงนะ
ลงมาดิเร็วเร็ว
ยังไม่ก็บอกยังไม่ปิด stream
แต่นั่งปากดีเลยนะพอชนะปุ๊บปากดีปุ๊บไอ้เหี้ยพอสู้ไม่ได้ก็เงียบ
เรื่องธรรมดา
มันเป็นสัจธรรมใครก็รู้ไอ้แชมป์นี่หว่า เฮ้ยแชมป์ว่ะเอามาดูแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลใครตัว market อะไรวะ
โอ้เยอะว่ะ
พอ
เฮ้ยเย็ดเท่บาบูปะวะเฮียถ้ากูมองไม่เห็นเมื่อกี้
ดู
User left your channel.
โอ้โหไอสัตว์เลย สัตว์ติด
User joined your channel.
พี่ดิม
อะ
ไอห้องนี้รหัสอะไรพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ จะมากินข้าวกัน
ฮัลโหลมีใครลงอยู่ไหมลงไป
เพื่อนหลังมาเก็ตหลังเพื่อน
ดันมามันดันมาขนาดนี้
พี่ดีมลงเซิร์ฟอะไรอยู่อะ ลงเซิร์ฟอะไร
เดิม
เซิร์ฟเดิมลงเรื่อยๆเลยเหรอ
ตางไม่เล่นแล้ว
รอทุกคนรอดิด
แต่ว่า
ทำไมอ่ะไอ้เบดิมดิด
ตายไปแล้วไม่ได้
เออพี่ดิมสั่งดิดมาเซิร์ฟ16พี่16โดนผมโดนประกัน
Your channel.
เดี๋ยวผมไปยิงรอโอเค
โอเค
User left your channel.
อินโฟโน่นี่นะอินโฟโน่นี่เล่นไม่ได้นะ รถ16ห้ามเอาเต็นลงนะครับ
หาย
ลงมานี่มึงหายแน่ของอ่ะ
ฮัลโหล
รถ16ลงมาเพื่อนมีเซตอยู่โอ้โห
โอ้โห
เซต2ตัวด้วย
เลย2ตัวเอง
เอาดิเอาดิเนี่ยยิงดิเอ้ย3 4 4ตัว M9 ด้วย
หายละ
5ตัวแล้ว M9 5ตัว
โอ้
โอ้ ให้กูหนีไปยังไง
กันแล้ว แดงกูตี
โอ้
เฮ้ยกูเกิดตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย
เซต6ยังไง ยังไงแล้วกันเนี่ย
เฮ้ย M9 แม่งบั๊กเหรอวะ
ฮัลโหลเล่นเซิร์ฟอะไรกัน
อิโฟโน่ครับผม
ดูใครบอก16ผมก็ลงมาแล้วอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
16
16นะ
ไม่ต้องเอาเซตลงนะเซตเต็มเลย
มาเอาเซตดีกว่า
เอาแบบเซตดีกว่า แบบแคบเนี่ยเอาง่ายอยู่มั้งค้างมา แบงค์หลังแบงค์
โอเคโอเคโอเค เอาดีเพื่อน ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เหี้ยเหี้ยอะไรวะ
ตายสอง
ไม่ได้เน็ตจะหมดแล้ว ไม่ได้ เน็ตเราจะหมดแล้ว
ตายสาม
ไม่ได้
ก็รู้ แต่เราจะใช้ของนาย
เราไม่ให้นะ ไม่ให้
จะใช้ของนาย
นายไหน ใช้ของนายเลย ไม่ต้องกลัวเน็ตหมด
ดีแท็คลิกให้เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ด้วย Go No Limit
โห
User joined your channel. User left your channel. User was moved to your channel.
ทำอะไรกันตรงนั้นเยอะแยะเลยเอ้ยเรามาทำไอ้คุณโฟนอยู่มั้ง
เฮ้ยทำไมโหดจังวะ
User was moved out of your channel.
นะครับ
ยังไงเซิร์ฟนี้
ก่อนมันรู้ดิอย่าแค่เราอยู่เยอะแยะ ตัวอะไร
User was moved to your channel.
แต่เราตายง่าย
ยัง ยัง เขาบอกว่ายัง
เฮ้ยจะแตกจะแตก M9 แตก M9 แตก
ไป
พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ระวัง
ไงแต่ไปกี่โมง โอ้โห ไม่ใช่ไปแต่ไม่ใช่ไปดึกๆนะ
User in your channel timed out.
ผมไป โอ้ย
โอ้ยเชี่ยบังกับขอโทษโทษเพื่อนแหละนั่ง
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ เหี้ยวะ โวยของแค่นี้เสียวิ่งตัวเปล่าโอ้ ยึดแม่
เพื่อนตายหมดเลยเหรอ
ของราคาไม่กี่บาทยังเสือกวิ่งตัวเปล่ามาลงอีกแม่ง
แต่กดพรีเมียมก็ได้ใจเย็น เนี่ยมันมีไงประเด็นอะ
วิ่งกันหน้าตั้งเลย
ฟรีมันเยอะไง
ผมหมั่นไส้แล้วเนี่ย
มันจะขายฟรีเลยขนาดนั้น
ของ M1 ฮัลโหล
เป็นอย่างนี้
ที่ไหนวะเนี่ย
แม่
ไปจะช็อตว่ะ
User joined your channel.
ฮัลโหลครับ
ว่า
เสียงผมกระตุกปะ
ไม่ ตีเหรอ
ใช่ใช่เน็ตมันดีแล้วนะคงจะดีแล้วนะหวังว่าอย่างนั้น
แตกแตกตัว
เน็ตกระตุกทั้งวันเลย เน็ตไม่กระตุกคอมไม่แหลกผมก็ไม่แตกครับ
ไอ้เซ็ตเหลือ2ตัวเอง
เฮ้ยล่าสิ
66วัดดวงเพื่อนเลย 2ตัวแล้วนน
ใครมี M1 พวกชุด M1 อ่ะมาขายผมด้วยนะผมมีอยู่50ตัว
เสียงใครวะ
ผมต้องไปหา
รับร้อนให้ไหม
ฮะ
ร้อนให้ไหม
อะไรนะ
รับร้อนให้ป่ะ50ตัว
ร้อนมากเลย ได้ชุดพวก M1 อ่ะ M1 M9 อ่ะเอามา
เซิร์ฟไหน
เนี่ยว่านอนทำอะไรวะเนี่ย
เซิร์ฟ
เซิร์ฟเดิมไหม
มาเลยแชร์อยู่เป็น10เลยเนี่ยตัวอะไรอ่ะ
ไม่ถามว่าเซิร์ฟเดิมไหมอินเฟโน
ฮัลโหลใจเย็นพี่หนีมีของผมด้วยใจเย็น M1 ที่ M1 M1
เซิร์ฟเดิมฮัลโหลเซิร์ฟเดิมเซิร์ฟไหนวะ
อินเฟโน
เฟโน
M1 M1
อ๋ออินโฟโน
User was moved to your channel.
โหถล่มมาเถอะ
ปืนชมพูใครเก็บอีกฮัลโหล ผมเปล่าผมเปล่าผมเปล่า ผมเปล่า อันนี้เซ็ตผมลงอยู่แล้วเมื่อกี้แตกตรงไอ้นี่ไงข้างๆหน้าที่ผมบุกคนแรกอ่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็ตายคนแรกเลย
เล่นอยู่ตรงไหนนะ
ขอเกิดมาเดี๋ยวรู้เลย เกิดมารู้เลย
ใครมาเต้นตรงนี้เนี่ยฮัลโหล
ขอซิกนะเนี่ยซิกล็อก
เอาไปเอาไปเอาไปเลย
ฮัลโหลใครเห็นผมเกิดบ้าง
คืออะไรพี่เยลที่ผมทำไม ฮัลโหล เอาเวส ของผมไม่ใช่เหรอ ผมเอาไม่ผมเอาลงอยู่
ไหนอ่ะ
ไม่มีเวสผมไม่มี ผมสตรีมดูได้นี่เวสผม สตรีมดูได้ ผมบอกเดียวของผมเลยเนี่ย แล้วเจียวเหรออ้าวแล้วเจ๊ผมหายไปไหนวะ
ผมไม่เข้าใจว่าเวลาเล่นวาซีทำไมแบบ ต้องอยู่คนละห้องกันด้วย
ไอ้เหี้ยเซ็ตกูหายชิบหาย
ไหนเซ็ตไปไหนมาแล้ว
ไม่รู้ว่าเซ็ตผมหายไปไหนไม่รู้
ได้หายอ่ะ หาเซ็ตแล้วหายบอกไม่ดิ
ไอ M9 หัว Intel เอสฟ้า
อยู่
เอาลงหรือเปล่าหรือยิงได้ยังไง
เอาลงเอาลงตายคนแรกเลย
โอเคโอเค
User left your channel.
นั่งเถอะของหายก็ของหาย
ไล่มันไล่มันจะไล่มันไล่มัน ตัวโปรเทคเหรอ
พอเหอะ เถอะ
เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะ
User
ตาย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 
คือเขา stream อยู่ไง
โดนแล้วนัดหนึ่ง
ข้างล่างเขาเลยไม่อยากไปอยู่ข้างบนเดี๋ยว
เปลี่ยนเซิร์ฟป่ะ
ครั้งแรกที่ได้ลองทำให้มินเป็นคนรักกาแฟไปเลย มินเพิ่ง
โอ้ยเบื่อไอ้ดับยิงแล้วไอ้ตาย
ตอนนี้แค่เรา stream อยู่3 คนอ่ะ
เฮ้ยเตือนระวัง
เรานี่ป่ะ เราเปลี่ยนเซิร์ฟกันไหม ระวังหน้าต่าง ไปดิป่ะเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะ
ตอนนี้ของจานอยู่ลงได้
อุ้ยโดน
ตายตาย
มันยิงไง
ขอโทษ
เออเปลี่ยนเซิร์ฟเถอะ
ขอโทษจ้า
ไปปะดิเถอะ
นอนที่เดินรูดแบบนั้น
เฮ้ยเพื่อนตายอ่ะไปที่ตรง AON อ่ะ
ไปมีแค่ที่เป็นหกนี่
User left your channel. User joined your channel.
มาดิดิมาดิดิ
ถามตาอาร์มให้แล้วกัน
ไปเถอะดิเถอะไม่ไปสักทีเลย
ของแรงก็รีบก่อนเลย
เซิร์ฟไหนครับเซิร์ฟไหน
เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟ
เอาเพื่อนดีก่อน
ไปไป
ของแรงก็รีบไปก่อนเลยเดี๋ยวดูให้
ยังยังยัง ไปเลยปะดิเถอะใครอยู่กับผมเนี่ย เยลเหรอเยลเยลเยล เยล เยลไม่อยู่เหรอ
User left your channel. User joined your
อ้าวเพื่อน
เยลเยลเยลดิกันเถอะเราอะ
โล่เซิร์ฟอะไรครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หรอ
ของแรงไม่ดีแต่ก็ไม่รู้
เออช่างแม่งเหอะพี่ไม่เสียดาย เอ้าโดนเยล
นี่ไง
โดนเยลโดนเยลเก็บดิเก็บดิ ลองเก็บให้เยลเยลอยู่ข้างในเยลอ่ะ
เขาอยู่ครับแต่เขาไม่มี ฮัลโหลเรื่องเซิร์ฟไหนครับ รับเลยบอกมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตายตายตาย
ไอ้ควยตาแมว
ไม่รู้พา ใครโป๊กไว้น่ะ
User was moved to your channel.
ทางห้องอะไรเนี่ย
รู้เหมือนกัน มันเป็นสีแดงไอ้ ชามอะ
ไอ้ตัววีตัววีหน้ามึงอ่ะ
ฮัลโหลเติมไหนครับคุณดีมครับ เนี่ย
ฮัลโหลเซิร์ฟไหนกัน
เติมไหนครับเติมไหนครับ
โอ้แตกเลย เยลเก็บดิ เยลเยลเก็บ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 ของโค้ดไปเลย
เจอรหัสละ
เยลเก็บอินเทลโค้ดเนี่ย
เชิญไหนครับ
M9 เยลเยลเก็บหน่อย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บดิเก็บดิเก็บโค้ดดิเก็บดิใครคนนึงเก็บดิ ดิดออกเลยดิดออกเลยมาเปลี่ยนเซิร์ฟเยลเขาดิดแล้ว
เออเป็นดิสเลยเป็นเซิร์ฟเลย ฮัลโหลซี
ครับ
มาเลย
ดีมดีมหาห้อง
เอสลงอ่ะลงอ่ะยิงดิ